ข่าวดีเรื่องใดนะคะ ที่จักรวาลกำลังจะจัดสรรให้คุณในเร็วๆนี้ค่ะ ตัวของคุณจะมีข่าวดีอะไรที่รอคอยคุณอยู่ วันนี้แม่หมอมีหน้าไพ่ด้วยกันทั้งหมด2กอง ให้คุณลูกดวงสามารถเลือกได้ค่ะ นี่คือหน้าไพ่กองที่1และนี่คือหน้าไพ่กองที่2ให้คุณลูกดวงเลือกกองหน้าไพ่ที่ชื่นชอบที่สุด จากนั้นเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ กองไพ่กองที่1ค่ะ มาดูกันนะคะ สิ่งที่จักรวาลกำลังจัดสรรให้คุณในช่วงนี้ ข่าวดีเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ว้าว ลัคกี้นะคะ โชคลาภและความโชคดีนะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้พบได้เจอหลังจากนี้ไปค่ะ คุณลูกดวงอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องราวของเรื่องเงินเงินทองทอง หรือโอกาสอะไรบางอย่างที่อาจจะกำลังเข้ามาหาตัวของคุณในไม่ช้านี้ค่ะและมาดูกันนะคะ ตัวของคุณจะมีโชคลาภจากสิ่งใด จะมีข่าวดีเรื่องสิ่งเหล่านี้จากอะไรได้บ้างอีกนะคะ วันนี้จะขออนุญาตอัญเชิญบารมีไพ่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ผีฟ้ามาเปิดดวงกันนะคะ คุณลูกดวงจะมีโชคลาภจากอะไร จะมีข่าวดีจากเรื่องอะไรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากสื่อสารและอยากบอกอะไรอีกนะคะ ช่วงที่ผ่านมาตัวของคุณอาจจะเจอสภาวะของความแห้งแล้งนะคะ การเงินอาจจะไม่พอใช้นะ คุณอาจจะได้เคยพบเคยเจอนะกับใครบางคนที่ใส่หน้ากากเข้าหาคน ไม่ได้จริงใจไม่ได้หวังดีนะคะ ที่อาจจะเข้ามาในชีวิตด้วยในช่วงที่ผ่านมาคุณลูกดวงจะต้องระมัดระวังสำหรับในส่วนเหล่านี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวของคุณอาจจะเคยพบเจอการนอกใจการผิดหวังการเสียใจเรื่องราวของชู้หรือรักซ้อนในอะไรบางอย่างดวงของคุณก็ค่อนข้างเจอมาหนักเหมือนกันนะในช่วงที่ผ่านมา ดวงของเราจะมีความโชคดีจากอะไรเอ่ยมาดูกันค่ะนะได้ไพ่หมายเลข1นะคะไม่ได้ไพ่หมายเลข6แม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณจะมีความโชคดีอ่ะจากการที่งานหรือสิ่งที่คุณลงมือทำไปเนี่ยมันจะมีโอกาสเจริญงอกงามแล้วก็เติบโตรุ่งเรืองนะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีโชคดีจากคนรักใหม่ของคุณ ใครบางคนที่เป็นคู่ครองของคุณนะคะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกล หรือคุณจะมีโชคลาภทางไกลอาจจะเข้ามา ซึ่งนะคะข่าวดีของคุณเกี่ยวกับเรื่องราวของโชคลาภจังหวะและโอกาสนี้ ความลัคกี้นี้อาจจะมาจากสิ่งที่คุณเคยลงมือทำมาไว้นะคะ บางท่านอาจจะแบบลงทุนในการทำสวน ลงทุนในการทำธุรกิจนะคะ มันอาจจะมีการงอกเงย มีการเติบโตนะคะ มีการต่อยอดในอะไรบางอย่างได้นะ คนรักของคุณใครบางคนที่คุณกำลังคุยอยู่ในตอนนี้ หรือหวานใจของคุณอาจจะนำข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของเงินเงินทองทองและสิ่งต่างๆมาให้กับคุณค่ะ ตัวของคุณนั้นอาจจะมีข่าวสารหรือมีความโชคดีจากทางไกลนะคะ แนะนำให้ดวงนี้สามารถไหว้องค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดของคุณนะคะ ก็คือศาลหลักเมืองนั่นเองค่ะ คุณลูกดวงสามารถไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของคุณได้นะคะ เพื่อพลิกสถานการณ์จากร้ายกลายไปเป็นดี ดังนั้นสิ่งที่คุณจะโชคดีอย่างแท้จริงก็คือ ดวงของคุณกำลังจะพลิกฟื้นตื่นดวงชะตาตัวของคุณนั้นจะมีโอกาสพลิกจากสถานการณ์ร้ายๆสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีกำลังจะพลิกไปสู่สถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิม นอกจากไหว้องค์นะคะเป็นศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของคุณแล้ว เพื่อพลิกฟื้นตื่นดวงชะตา คุณลูกดวงสามารถนะคะที่จะบูชาและไหว้องค์พระพิฆเนศเพื่อเสริมดวงเปิดดวงชะตามหาเศรษฐี เปิดดวงเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินการรับทรัพย์ การรับโชคลาภได้เลยค่ะนะตัวของคุณนะคะสามารถที่จะเหมือนคุณอาจจะไปเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องราวของการ ที่อาจจะทำเกี่ยวกับอะไรบางอย่างบนใบหน้าได้นะคะ อย่างเช่นบางท่านอาจจะมีการตั้งใจอยากทำอะไรบางอย่างเช่น สักคิ้วเสริมดวง สักปากเสริมดวง หรือการทำให้ใบหน้าของคุณเนี่ยรับทรัพย์รับโชคอยู่แล้ว ก็สามารถทำในสิ่งเหล่านี้ได้เลย คุณอาจจะต้องปรับโงเ่เฮงอะไรบางอย่างของตัวเองบนใบหน้า เพื่อรับทรัพย์รับสิ่งที่ดีค่ะ ในช่วงนี้ปากของคุณพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ แนะนำว่าอย่าอยู่เฉยต้องขยันทำมาหากินทำงานชีวิตของคุณคนที่เลือกไพ่กองที่1ความโชคดีจะเข้าข้างคุณค่ะ คุณจะมีข่าวดีจากในเรื่องราวของธุรกิจนะคะ คนรักของคุณอาจจะเอาโชคลาภนะเอาสิ่งดีๆเอาเรื่องราวดีๆเข้ามาให้กับคุณ โดยที่ตัวของคุณนั้นนะคะ อาจจะมีโชคลาภจากทางไกลด้วยนะคะ บางคนเดินทางไกลไปไหว้ไปสักการะพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาแล้วเหมือนปังนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ได้เงินแบบฟลุกๆเข้ามา แล้วก็ที่สำคัญควรเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องราวของการที่เราอาจจะไปไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนั้นๆที่คุณอยู่พลิกฟื้นตื่นดวงชะตาเปลี่ยนจากร้ายกลายไปเป็นดี และยังสามารถที่จะบูชาไหว้องค์พระพิฆเนศและปรับโงเ่เฮงเสริมดวงบนใบหน้าของคุณเพื่อรับทรัพย์รับโชคได้ค่ะ นี่คือ energy พลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่1ถ้าคุณเลือกไพ่กองที่1พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย รับพลังงานนี้ไปได้เลยปังๆหมันๆนะคะ คุณลูกดวง ดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่2ค่ะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่2ข่าวดีที่จักรวาลเตรียมเอาไว้ให้กับคุณคือเรื่องใดสิ่งใด วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวนะคะ มาดูกันนะ อุปถัมภ์ค่ะ ว้าว คุณจะเจอใครบางคนเข้ามา support ให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องราวเงินเงินทองทอง หรือถ้าคุณต้องการขอโอกาสนะคะ จากใครให้ใครบางคนช่วย support คุณในช่วงนี้ อาจจะเป็นจังหวะที่ดีเป็นช่วงเวลาระยะเวลาที่ดีสำหรับคุณค่ะมาดูกันนะคะไพ่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากบอกอะไรสำหรับเรื่องราวของการที่คุณจะได้เจอคุณอุปถัมภ์ใครกันที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณ ใครกันที่จะให้โอกาสคุณ คุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เลยนะคะ ใบแรกเลย ได้ไพ่พ่อแก่ค่ะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ท่านจะส่งใครบางคนนะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณกำลังเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงของการที่ ชีวิตมืดบอดมืดแปดด้านนะคะ จะหาเงินจากไหนดีมาปลดหนี้ปลดสินปลดภาระนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือศรัทธาอยู่แล้ว หรือใครบางคนที่อายุเยอะกว่าคุณแก่มากกว่าคุณ อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการอุปถัมภ์เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะต่อมาได้ไพ่แม่นะคะ อาจจะเป็นบุพการีคุณแม่ของคุณหรือใครบางคนที่เป็นเพศหญิงนะ อย่างเช่นอาจจะเป็นพี่ป้านาอาใครบางคนที่รักและเอ็นดูคุณเปรียบเสมือนลูกในอุทรของเขา คนคนนี้อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือคุณค่ะ บางท่านเงินที่คุณได้มานะแม่หมอมองว่าคุณอาจจะหมดไปเกี่ยวกับการดูแลลูกหลานการดูแลบุตรบริวารนะคะ แล้วก็ตัวของคุณอาจจะต้องเอาเงินส่วนนี้ไปดูแลใครบางคนที่อยู่ในการดูแลของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นจากพลังงานนี้เนี่ยจึงมองว่าตัวของคุณลูกดวงอาจจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ใครบางคนที่แก่กว่าคุณมีอิทธิพลต่อใจของคุณ ใครบางคนที่มองคุณเห็นว่าคุณเป็นลูกเป็นหลานแล้วเขาก็เอ็นดูเนี่ยอาจจะมีโอกาสให้เข้ามาความช่วยเหลือในสิ่งเหล่านี้นะคะ บางทีเนี่ยตัวของเขาอาจจะอยากเข้ามาช่วยคุณเพราะเขาอาจจะอยากช่วยลูกของคุณ อาจจะอยากช่วยบริวารของคุณ อยากให้โอกาสอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ อาจจะเป็นใครบางคนที่เคยดูแลคุณมา ใครบางคนที่คุณนั้นค่อนข้างที่จะรักและวางใจนะคะ ต่อมานะคะ ว้าว คุณลูกดวงบางท่านนะคะ อาจจะเหมือนกับมีการอธิษฐานหรือขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้พลานิสงส์นะคะ ครูบาอาจารย์อะไรบางอย่างเนี่ยช่วยเหลือคุณ แม่หมอมองว่าตัวของคุณนะจะได้รับโชคลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ท่านจะให้แบบเหมือนส่งใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ใครที่อาจจะอธิษฐานขอพรกับองค์พระพุทธรูปสิ่งต่างๆนะคะ นี่เลยเห็นไหมนะเขาจะส่งใครบางคนที่อายุเยอะกว่าคุณเข้ามาให้การช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ว้าว ได้ไพ่แต่งงานนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ไพ่มงลง โอ้โห สุดยอด นะแม่หมอมองว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะเจอคนรักดีๆเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ในอนาคตนะ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ พลังงานไพ่ครูบาอาจารย์หลายใบรุนแรงมากนะคะ สิ่งที่คุณลูกดวงเคยทำไว้ดีค่ะ บุญที่เราสร้างไว้ดี การที่เราเคารพนบนอบนะคะ การที่เรามีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำใจแม่หมอเชื่อเหลือเกินว่าท่านกำลังจะส่งใครบางคนมาเอ็นดูมารักคุณนะคะ โดยเฉพาะท่านอาจจะส่งใครบางคนซึ่งเป็นคนที่เข้ามารักในตัวตนของคุณ อาจจะเข้ามาด้วยเรื่องราวของหนุ่มสาว หรืออาจจะเข้ามาด้วยเรื่องราวของเพศตรงข้าม อาจจะเข้ามา support ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณนะคุณจะถูกเลือกนะคะ หรือสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปแล้ว นั่นเองค่ะ ใครที่คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือประจำอยู่ไว้ในใจนะคะหรือเราอาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วทำต่อไปได้เลยนะคะ สิ่งใดมองไม่เห็นแต่สิ่งที่แบบเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประจำตัวของคุณท่านเห็นนะ และท่านก็จะส่งคนดีๆเข้ามา support คุณค่ะนะดังนั้นคุณลูกดวงเป็นคนดีอยู่แล้วตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แม้ว่าตัวของคุณนั้นจะเจออุปสรรคสิ่งใดก็แล้วแต่ แต่ครูบาอาจารย์จะส่งใครบางคนเข้ามาอุปถัมภ์โดยเฉพาะตัวของคุณอาจจะได้เจอกับความรักนะคะ ที่เข้ามายกระดับชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะมีความสุขความสมบูรณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะ ถ้าคุณกำลังเป็นคนหนึ่งที่มองหาความช่วยเหลือ อยากขอให้ใครบางคนช่วยอะไรบางอย่างจากคุณ หรือต้องการมองหาใครสักคนมา support คุณจะเจอสิ่งนั้นแน่นอนค่ะ นี่คือพลังงานของไพ่กองที่2นะคะ ถ้าคุณลูกดวงมองว่า energy นี้พลังงานนี้เป็นของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยค่ะ หรือสำหรับใครอยากเช็คพื้นดวงแบบ1ดวงหรือ3เดือน1เดือนหรือ3เดือนนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยตามหน้าจอตรงนี้เช่นกันค่ะ จะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมงนะคะนะถ้าคุณอยากจะสอบถามอะไรบางอย่างเพิ่มเติมหรือให้แม่หมอเจาะลึกในเรื่องไหน ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามมาได้เลย ถ้าตอบได้จะตอบให้นะคะ หรือสำหรับท่านที่อยากจะจองคุยดูดวงส่วนตัวอยากเจาะลึกค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของพื้นดวงดวงชะตา จะมีคิวว่างในวันพรุ่งนี้วันที่ 19 เป็นต้นไปนะคะ ขอให้ทุกท่านปังๆเฮงๆค่ะ